สวัสดีค่ะจากมิสเตอร์ดาวเรืองนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ถามกันเข้ามานะคะว่าจะเข้าฤดูฝนแล้วนะคะ ควรปลูกสายพันธุ์อะไรดีนะคะ ถ้าเป็นสีทองเข้มนะคะ เราแนะนำ Rocco Rennie ศูนย์ศูนย์สอง นะคะ ขนาดดอกเขานะคะจะมีขนาด แปดถึงสิบ เซนนะคะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะ ต่อไปนะคะสีเหลืองดอกคูณนะคะ เราจะมี Rocco Yellow เอ็กซ์ วัน นะคะ ขนาดดอกของเขานะคะจะอยู่ที่ เก้าถึงสิบสอง เซนนะคะ ทั้งสองสายพันธุ์นี้นะคะ เหมาะสำหรับฤดูนี้มากๆนะคะ เขาจะมีขนาดดอกใหญ่และแน่นนะคะสำหรับใครที่ต้องการเมล็ดพันธุ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Rocco Rennie หรือว่า Rocco Yellow นะคะ กระซิบบอกนะคะ จากปกติราคาซองละ แปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นให้นะคะ ลดเหลือเพียงแค่ หกร้อยห้าสิบ บาทไปเลยค่ะเลยค่ะ ตัวอย่างต้นกล้าของเรานะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีอายุพร้อมลงปลูกทันทีนะคะ แล้วก็เราไม่ได้มีแค่สองสายพันธุ์นี้นะคะ เรายังมีสายพันธุ์อื่นๆด้วยนะคะ สามารถโทรสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ